พี่หมอขาวันนี้มาแสดงซีรีส์วายเรื่องแรก
ครับ
เฮ้ยรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกยังไงล่ะฮะก็ดีใจนะครับที่ได้มาร่วมเล่นซีรีส์กับน้องๆนะครับ ก็เขาเรียกว่าอะไรคิดว่าจะหมดยุคหมดวัยไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ได้มีโอกาสอีกหนึ่งรอบก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็สนุกดี
เออ เออแต่
วายเรื่องแรกเป็นไงบ้างคะ
วายเรื่องแรกเป็นยังไงบ้างล่ะจริง ๆ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่
เออเดี๋ยวนะ
ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบ เราไม่ได้มาเป็นแบบคู่หลักอ่ะแต่ว่าเรามาเพื่อแบบเสริมทัพหรือว่าแบบเพิ่มความเข้มข้นให้กับเรื่องนี้แล้วก็จุด
เออ
turn point ของคู่หลักเขาอ่ะมันจะแข็งแรงมากขึ้น
อ่า
แต่เราเป็นคู่จิ้นก่อนใครเลยนะพี่ฤทธิ์
เราคือคู่จิ้นก่อนใครแต่เราไม่มี
สมัยก่อนคือเราก่อนเลยนะ
เราคือเรียลลิตี้ไงเราไม่มีซีรีส์ไงสมัยนั้นไง
แสดงว่าตอนนั้นถ้ามีซีรีส์ต้องเป็นคู่เราเลย
โอ้โหถ้าเกิดเป็นสมัยนั้นใช่ไหมถ้ามีซีรีส์ก็คงได้เล่นเนาะ
เออ
สมัยนั้นแต่มันไม่มีจริงๆอะเนาะ
อุ๊ยเราเคยคิดชื่อซีรีส์ในใจไหมว่าถ้าเราจะได้เล่นตอนนั้น
<laughs> ไม่น่ามีไม่น่ามีนะ
เออเออเออแต่ว่าหน้าเนอร์เองเราก็ยังได้อยู่
อุ้ย
ไปในโทนเดียวกับน้องๆได้อยู่เลย
อุ้ยสาธุเราขอบพระคุณฮะแล้วก็คือตัวเล็กหรือเปล่าตัวเล็กเท่าเด็กๆอะไรเงี้ยครับส่วนหน้าก็คือ
หล่อเลย เออ อ่า
ทำเอา <laughs> ทำเอาก็คือ
<laughs> ไม่ปฏิเสธตรงนี้
เอาก็คลินิกก็คือเครื่องอยู่ข้างๆนะครับ
เออ อ่า
อยากจะเข้าฉากวันนี้เอ้ยอันนี้ต้องหน้าใสหน่อยก็ นิดนึงก่อน
อ่า
เติมก่อนไปอะไรเงี้ย
เออเออเอออันนี้ก็คือกำลังจะเข้าไปเลยเรื่องของการขายธุรกิจแล้ว
ไม่เข้าก็ได้
อ่ะยังไงคะ The List เป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> เดี๋ยวนะ
The List ไปถึง The List แล้วตอนนี้เราไป
ไปถึง The List แล้วเหรอก็คือก็จริงๆทุกวันนี้ทำหลักๆก็คือทำคลินิกนั่นแหละทำ The List คลินิกนะครับแล้วก็
The List เร็วเลย จ้ะ ค่ะ
เนี่ยก็ใช้เวลาบางส่วนในการที่จะมาทำงานในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยครับอย่างเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่รับเข้ามาเพราะว่าตอนนั้นเขาบอกว่าเอ้ยเรารับเชิญแล้วก็ถ่ายอยู่จำนวนตอนเท่านี้เท่านี้เท่านี้เราดูแล้วเอ้ยเรารับได้แล้วก็
อืมอืมอืม
มาร่วมเล่นกับเขาอะไรเงี้ยครับ
หนักไปทางธุรกิจมากกว่าใช่ไหมครับพี่ฤทธิ์
ช่วงนี้ใช่ครับตอนนี้ทุกวันตอนนี้โฟกัสอยู่ที่ธุรกิจหมดเลย
อืม
ใช่แล้วก็งานวงการบันเทิงก็คือต้องรับทีละงานแล้วก็ไม่รับเยอะเกินไปเพราะว่าไม่งั้นมันไม่มีเวลาไปทำส่วนธุรกิจเงี้ยครับ
อ่าฮะ แต่รายได้ด้านวงการบันเทิงมันก็เยอะนะหมออันนี้เรายังไงครับในจุดนี้
รายได้ด้านวงการบันเทิงก็เยอะจริงๆจริงๆ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนื่องจากการทำงานคลินิกแล้วก็ทำธุรกิจมันก็เหมือนเป็นความฝันเป็น passion อย่างหนึ่งที่เราอยากทำให้มันประสบความสำเร็จ
อืม
นะครับแล้วก็อยากเปลี่ยนวงการธุรกิจความงามธุรกิจคลินิกความงามอย่างเงี้ยครับให้มันเป็นธุรกิจที่ ใสสะอาดแล้วมันก็ มีมาตรฐานมากขึ้นมันก็เป็น passion อย่างที่เราอยากทำซึ่งตอนนี้เราก็กำลัง
อืม
go on ไปตาม passion อยู่ซึ่ง เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นมาเรื่อยๆว่าสิ่งที่กำลังแบบ ตั้งใจทำมันจะดำเนินการไปยังไงอะไรเงี้ยครับ
เราไม่ปล่อยมือไปเลยใช่ไหมฮะกับวงการบันเทิงเพราะว่าผลงานมันก็น้อยลงไปเรื่อยๆ
จริงๆปล่อยมือไหมก็คงคิดว่าไม่ปล่อยมือเลยครับก็คือคงต้องมีผลงานบางอย่างที่ยัง เลี้ยงให้เราอยู่ในวงการบันเทิงได้อยู่บ้างเงี้ยครับอย่างตอนนี้สมมติว่าเวลามี 100% อย่างเงี้ยฮะอาจจะแบ่งมาวงการบันเทิงสักประมาณ 20% หรือ 25%แต่ว่าจะไม่พยายามให้มัน
อ่า
เยอะจนถึง 50-50
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วในส่วนของการทำคลินิกเนี่ยมันต้องใช้เวลาโฟกัสค่อนข้างเยอะมากหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้ยไม่ก็ไม่มีอะไรก็เข้าตรวจหรืออะไรเฉยๆแต่ว่าสิ่งที่เราทำเบื้องหลังจริงๆมันเยอะกว่านั้นอีกเยอะอะไรเงี้ยครับ
แต่หลายๆคนเขากลัวไงว่าแบบการที่แบบพอเราไปทุ่มตรงนั้นเปิดสาขาเยอะแยะมากมายเลยมันจะทำให้เหมือนงานใน
ครับ
คนจะลืมหรือเปล่า
วงการเราลดลง
อ๋อจริงๆก็เป็นไปได้นะ ถ้าเกิดคนจะลืมหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวก็มองว่า จริงๆลิศอยู่วงการบันเทิงมา10 ปีแล้วแล้วก็เรียนหนังสือไปแล้วก็ทำงานวงการบันเทิงควบคู่กันไปมาแบบว่า ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ10 กว่าปีแล้วอ่ะก็เลยคิดว่า บางทีถ้าสมมติว่าโชคชะตาคือตอนเข้ามาวงการบันเทิงก็ไม่ได้เข้ามาด้วยแบบรูปร่างหน้าตาหรือร้องเพลงเพราะนึกออกไหมมันก็แบบดวงมันก็พามาโชคชะตาพามาแล้วก็เลยมองว่าถ้าวันหนึ่งโชคชะตามันแบบ มันพอแล้วกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็พอแล้ว
ถ้าวันหนึ่งแบบชื่อเสียงมันจะลดหายไปเรื่อยๆก็โอเคใช่ไหมหมอจ๋า
<laughs> คงต้องเป็นอย่างนั้นใช่ครับเพราะว่า
เราปลงเหรอพี่เล
ไม่ได้ปลงนะแต่ว่าคิดว่ามันเป็นสัจธรรมมากกว่าคือไม่มีใครสามารถที่จะอยู่ค้างฟ้าได้วันหนึ่งลิก็อย่างสมัยก่อนถ้าเกิดเป็น 10 ปีก่อนวันหนึ่งลิก็เคยมีแฟนคลับที่มาห้อมล้อมแบบเนี้ยมันก็
อ่า อืม เออ มันปังเยอะด้วยตอนนั้น
เหมือนแบบเราก็เคยมีแต่วันเนี้
พี่ลิมองกล้องหน่อยเร็ว
ยเราก็ไม่ได้ <laughs> เอาเหรอ
พี่ลิมมองกล้องหน่อยเออเหมือนเราคุยกันแล้วตอนนี้
เออไม่แต่ว่าวันเนี้ยภาพเนี้ยมันเป็นของน้องๆแล้วอ่ะมันเหมือนส่งไม้ต่อไปแล้วอ่ะมันเหมือนแบบเป็นยุคของเขามันไม่ใช่ยุคของเราแล้วซึ่ง
เออ
อ่าอ่า
เราถ้าเรามานั่งคิดน้อยใจว่าอุ้ยเราไม่เห็นมีแฟนคลับเยอะเหมือนเขาเลยในปัจจุบันนี้มันก็เป็นเหมือนแบบชีวิตมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็แค่ทำก็เข้าใจกับมันแล้วก็อยู่กับสิ่งที่เรามีแล้วสิ่งที่เราพอใจแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารักดีกว่า
อ่า หมอตอนนี้ยังกังวลเรื่องธุรกิจอยู่ไหมเพราะก่อนหน้านี้เราเคยออกมาพูดว่าแบบเออในฐานะที่เราเป็นเจ้าของอย่างเงี้ยเราต้องแบกรับอะไรหลายอย่างเยอะ มันยังมีความกังวลอยู่ไหมเรื่องแบบ
แบกรับ
ต่าง
จริงๆการเปิด คือแค่คำว่าคลินิกอ่ะมันก็มีมาตรฐาน มาครอบคลุมชื่อของมันแล้วนะฮะ
ๆอืม
แล้วการที่เราแบบ เป็นเจ้าของแล้วก็เปิดหลายๆสาขาเนี่ยครับมันมากกว่าการที่จะเอาสายตาเราเนี่ยไปมองเห็นทุกๆอย่างได้แล้วมันเป็นเรื่องของการวางระบบการวางพนักงานการวาง มาตรฐานที่ทุกที่จะต้องเหมือนกันและความยากมันอยู่ตรงนั้น
อืม อืม
แล้วก็เวลาเกิดปัญหาเราก็ต้องอยู่ standby พร้อมแก้ตลอดเวลาพร้อมแก้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ
อืม
complain ต่างๆเรื่องของ ความผิดพลาดทางการรักษาที่มันเกิดขึ้นซึ่งมันสามารถเกิดขึ้นได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือเล็กน้อยหรือว่าใหญ่โตก็ตามอะไรเงี้ยครับซึ่งตรงนี้ก็คือสิ่งที่จะต้องแบบคอย
อืม
standby หรือว่าคอย นั่นแหละคอยโฟกัสมันอยู่ตลอดเวลาแบบห้ามหายไปไหนเลยอะไรเงี้ย
คนที่อยากไปจิ้มกับหมอจิ้มได้ที่ไหนคะ อยู่เข้าสาขาไหนเราเข้าสาขาไหนก่อน
<laughs> ใช่ ขายเลยเหรอก็ The Ritz Clinic นะฮะตอนนี้มี3สาขานะฮะก็มีที่ทาวน์อินทาวน์อารีแล้วก็บางนานะครับตัว ritz หลักๆเข้าที่ทาวน์อินทาวน์
เออ เออ อ่า
ใช่ก็ แต่ว่าขอเป็นby appointment ละกันก็คือนัดเป็น booking ไปก่อนใช่
นัดหมายก่อน
แล้วงานวงการจากนี้มีอีกไหมครับคุณหมอคะ
มีครับเดี๋ยวกำลังจะมีถ่ายละคร ครับก็กับทำกับทางช่องวัน
เออไม่เป็นไรพูดได้เลย
<laughs> หมายว่ามีถ่ายละครแล้วก็เออนั่นแหละครับมี
เออ
<laughs> แต่ว่าเ
ก็มีเรื่อยๆ
โอเค
ป็นละครอาจจะ6ตอนสั้นๆ
เนาะ
อ่า
รับละครยาวๆแบบว่าเป็นละครหลังข่าวยังไม่ได้
เออเออเออโอเค
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยว insert ก่อนนะคะคุณ
ะ
ครับ
หมอ
พี่หมอเลิศมาก
อืม
เอาล่ะ
<laughs> เขินนะเนี่ย
พี่ลิเล่นเป็นใครนะเรื่องเนี้ย
แท็ก
แพ็ค
แฟนวอ
แฟนวอ
เป็นแฟนวอ
เออแต่เราหน้าเหมือนวออยู่นะ
แฟนเก่าวอ
เราหน้าเหมือนวอนะตอนเนี้ย
เหรอ
จริง
จริง
เออเหมือนก็ได้
<laughs> ไม่
เออ
ไม่อยากเหมือนได้
เออ
เออไม่อยากเหมือนมันหรอ
อะไรนะเอออยาก เออไม่ก็เหมือนก็ได้ก็กลัวน้องเสียใจไงมาบอกเราหน้าเหมือนน้อง
เออ โอ้ยเหมือนเหมือน
น้องถ้าว่าน้องได้ยินภาพนี้กลับไปปุ๊บก็คือน้อง คิดแล้วนะว่า
เออ
เออกูหน้าเหมือนพี่ฤทธิ์เออกูเครียดแล้วนะเออ
กูหน้าเหมือนพี่ฤทธิ์ใช่
ไปเดี่ยวแล้วเนาะ